ดีครับผมเทปเองนะ วันนี้เนี่ยเรากลับมาอยู่เกม ABA กันอีกแล้วนะครับ ซึ่งในคลิปนี้เนี่ยผมว่าจะเอา Ricardo มาหนึ่ง วี หนึ่ง rank นะ จริงๆตอนแรกเนี่ยผมว่าจะเอายูฮาบัตมาเล่นนะครับ แต่ไม่ไหวว่ะ คือ Ricardo เนี่ยตัวละครมันโคตรสนุกเลยนะน้อง มันไม่ใช่สนุกธรรมดาแต่มันโคตรมันเลยเชี่ยคือทั้งตัวมันไม่มีอะไรเลยนะครับ นอกจากหมัดกับตีนที่จะบินไปต่อยหน้ามึงอะมันมีแค่นั้นเลยอะ แม่งเอ้ย Ricardo พี่อะแห่งนิ้วกลางอะเพราะงั้นไม่ได้นะครับปะกด rank เลยดีกว่าเพราะกูก็เองก็จะเสียวว่ามันจะโดน nerf ในเร็วๆนี้อะแต่นี่ผมบอกไว้ก่อนนะว่าผมเองก็ไม่ได้รู้จักตัวละคร Ricardo นะครับผมไม่เคยเล่น Limbus นะ ผมรู้จักผ่านคนใน Discord แล้วก็ในคอมเมนต์นะครับอย่างคอมเมนต์อะไรก็ไม่รู้อะไอ้เหี้ย skill สี่ล่างหมดทำลายล้างไอ้สิ้นซากแล้วก็อีโมจิไฟอะไอ้เหี้ยท่าแม่งดูหน้าตะโกนตามพี่หมายเลยวะไอ้เหี้ยแล้วท่าสี่มันก็ดูอานุภาพรุนแรงจริงนะหน้าตะโกนจริงๆเลยอะน้องอ่าก่อนอื่นเลยต้องภาวนาให้เขาอย่าแบนนะครับอย่าแบนนะเพื่อนอย่าแบนนะอย่าแบนนะ
Yes, sir.
ไม่แบนเรียบร้อยมึงตายน้อง พี่ใหญ่นิ้วกลางกูมาเลยเว้ยประมาทแล้วไม่แบนบอสเอ้ยตัวนี้เนี่ยเหมือนจะเป็นบอสใน Limbus นะครับคือผมไม่รู้อะคนในนี้เขาบอกว่ามันเป็นบอสที่ยากมากๆในเกม Limbus นะครับไม่รู้ว่าชื่องี้ป่ะนะเกมแต่เจอกับโจเซฟเรียบร้อยน้องเขาแพ้นะครับ <laughs> โจเซฟเอ้ยตัวละครจิตวิทยาสาย dark ขั้นสูงก็แพ้ให้กับ Ricardo อะเนี่ยมึงเจอท่าเช่นนี้มึงซีดอะ เจอท่านี้มึงซีดอะ เออเออเรียบร้อยอืมเฮ้ย เฮ้ยต่อสวยโอ้โห ยังโกงเลยมันไม่ตายผมบอกแล้วตัวโคตรโกงเลยน้องทำอะไรเพื่อน Ricardo ไม่ได้โหดแค่ใน Limbus นะรู้เปล่าเพื่อนรู้เปล่าเพื่อนยืนนิ่งทำไมฮะน้อง อืมไม่โดนสุดยอดไปเลย เฮ้ยเฮ้ย ไอ้โอ้โหต่อยไม่โดนเดี๋ยวนะมามาดิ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  <laughs> ทำอะไรได้น้องไอ้ skill หลุดพี่โกงนิดหน่อยน้องอืมเรียบร้อยตาย อ่าเรียบร้อยโอ้โหโคตรแรงบอกเลยโจเซฟมิซี่อะเจอ Ricardo อะ โจเซฟมิซี่อะเจอ Ricardo ไอ้ไอ้ไอ้กูลืมกูไม่มีหลุดกูตายไอ้เชี่ยโอ้โหตายไปเนี่ยไม่น่าเหลือดูจากสภาพโอ้โหโดนอัดกำแพงด้วยนะครับอ๋อเรียบร้อยทำอะไรน้อง เฮ้ย เฮ้ยอืมเออเรียบร้อย เฮ้ยอืม เฮ้ยเฮ้ยต่อโบ ต่อไม่ได้เปิดโบดิล้อเชี่ยอะไรเดี๋ยวกูตายจบสิ้นแล้ว ดูดู one shot combo one shot combo เฮ้ยอืมอืมเฮ้ยเฮ้ยทำลายล้างให้สิ้นซากโอ้ยไม่ knockback มึงตายอ่ะอืมอืมอืมเฮ้ยคูปองของกู ไอ้เหี้ยเอ้ยเดี๋ยวรีก่อนรีก่อนเดี๋ยวมันไม่ได้รีนะครับเซิร์ฟดีหายากมากจริงๆอ่ะแถมคนนี้ได้เป็นคนเอเชียด้วยนะผมว่าคนเอเชียแหละผมว่าดูจากสภาพแล้วใน Limbus มันก็น่าจะเป็นบอสที่โกงจริงๆอ่ะเพราะในเกมมันก็โกงขนาดนี้อ่ะคือในเกมเนี่ยมันโกงว่าท่าหลุดมันเลยนะครับ skill หลุดมันอ่ะมันโกงมากนะไอ้ท่าสามอ่ะมันไม่สามารถโดนอะไรทำร้ายได้เลยนะครับมันเป็นอะไรที่โกงยุ่มหายอ่ะดูนะเนี่ยมันเปิดไอ้นี่ขึ้นมาปุ๊บเรียบร้อยโจเซฟว่าโจเซฟว่าน้องทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมเอียโคตรโกง เอ้ยแถมไอ้นี่หมดไปแล้วก็ยังมี buff เหมือนเดิมนะครับแถมท่าสีก็ต่อโมได้อีก skill หนึ่งกูต่อได้บอกเลยน้องอุ้ยโอ้โหต่อยไม่โดนโอ้โห เฮ้ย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 ไอ้เหี้ยตายสักทีอะผมบอกแล้ว skill โคตรโกง อันนี้ไม่โกงแล้วใจเย็นน้องใจเย็นใจเย็นมาดิมาดิมาดิเข้ามาเฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยไม่เป็นไรครับโคตรโหดไอ้เหี้ย โอ้ยเรียบร้อยตายไม่รอดเพื่อน buff มาอย่างนี้เอออ๋อ แล้วทำไมไม่ตายดิเพื่อนเออรีบเลยน้องก่อน buff หมด skill ยังไม่ cooldown โอ้ย โอ้โหชิบหายตาย หายไปแค่ชีวิตเดียวแต่กูยังเหลืออีกสามชีวิตพร้อมกับ buff สุดโกงน้องอืมอืมอืม ฮึบ อืมอืม ฮึบเอ้า อะไรนี่เฮ้ยอ๋อต่อโมได้ด้วยสุดยอดไปเลยน้องแต่เขาไม่ตายอ่ะ ไม่ตายเหรอเพื่อนเรียบร้อยเปิดโหมดจบเกมครับน้องโอ้ยโหมดสุดโกงอืมอืมไม่โดนโอ้ยแหลกแหลกโอ้โหนานว่ะ เพื่อนอ๋อจับไม่โดนด้วยเชี่ย โอ้โหไม่โดนเชี่ยเลยเลยกูโดนมันแทนเนี่ยอะไรเนี่ยเทปตายไปเนี่ยโอ้โหไม่น่ารอดว่ะ เฮ้ยอาจจะรอดนะถ้าโดนอัดมุมอย่างนี้ผมว่าเขาต่อไม่ได้หรอกฮึบฮึบฮึบเรียบร้อยเรียบร้อยต่อไม่ได้ยิงด้วยน้องนี่มึงซี่ดิเชี่ยไอ้ซี่ดิน้องไปไหน อืมอืมโอ้โหเชี่ย ฟันเดียวโอเคไอ้เชี่ยกดพลาดไม่เป็นไรไม่เป็นไร ไอ้ ยอมแพ้เพื่อนจริงๆนะไอ้มึงยอมแพ้เหอะเพื่อนเจอท่าเชี่ยนี้ก็แพ้เลยว่ะอย่างโกงเลยเฮียไอ้เชี่ยไหวปะวะ
เฮ้ยผมว่ามีข้างหน้ามีไหวพี่เทพ
ชิบหายแล้วไม่ stamina เทปเหลือ โอ้ตดตดกลัวหมดแรงแล้วชินตดกลัวหมดแรงแล้ว ไม
ไอ้หลานเร็วเฮ้ย่เราเราเราไม่มีอะไรรองรับนะโอ้
อ้าอ้าอ้า อ้า ผมว่าใช่เลยว่ะตัวละครตัวนี้มันอาจจะเป็นตัวละครที่ทำให้ผมไปเล่น Limbus ก็ได้เนี่ยแต่มันเล่นตัวละครมันไม่ได้ว่ะมันเป็นบอสอะกูเองก็ไม่อยากเจอตัวนี้ในบอสเหมือนกันนะเห็นคนในดิสบอกว่ามันยากมากนะครับผมก็ไม่รู้ว่ามันยากจริงหรือเปล่าผมเองก็ไม่เคยเล่น Limbus นะครับแต่ดูจากสภาพใน ABA แล้วก็คงจะยากจริงอะ ABA นี่ยังเก่งเลยเฮียตัวแต่คือตัวมันก็ไม่ได้เก่งเวอร์ขนาดนั้นเหมือนกันนะครับอืมเจอ Ricardo คือมันยังพอมีตัวแก้ทางได้อะก็มีเยอะเลยฮะตัวแก้ทางตัวนี้พวก hyper armor สูงๆอะไม่ก็คัตไอ้ skill counter อะแต่พูดตรงๆเจอทีก็น่ารำคาญนะไอ้ท่าหลุดเนี่ยเห็นปะมันเป็นท่าที่โคตรโกงนะไอ้ skill หลุดเลขสิบหกอะ เนี่ยเห็นป่ะตะกี้ผมพุ่งโดนนะแต่เนี่ยเนี่ยเนี่ยไม่รู้ว่าทำไมถึงโดนว่าตะกี้จริงๆมันไม่ควรจะโดนนะครับมันจะทะลุผ่านตัวไปเลยอ่ะเรียบร้อยน้องอืมอืมเรียบร้อยน้องตายวะตายดิ ตายดิตายดิไม่ตายอู้หูอุ้ยยังวะ เฮ้ยเอามาดิน้องสุดยอดไปเลยเพื่อนกด skill ไม่ติดได้ไงวะตะกี้ เฮ้ยอืมอืมอืมไม่ตายแล้วกูติดเอ็นแหลกอะไรไอ้เชี่ยโอ้โหเกิดมากดหลุดแล้วก็ kicking ใส่หน้ามันดิมันจะวิ่งมาทำไมเนี่ยเพื่อนเฮ้ย kicking อืมอืมโอ้โหอะไรเนี่ยเพื่อน เฮ้ยเอาเคาน์เตอร์อย่างนี้เออเออทำไมกูเป็นคนโดน knockback วะเฮ้ยอะไรเนี่ย เอาแล้วเคาน์เตอร์ทำไมเพื่อนเออสุดยอดไปเลย skill counter สุดโหดอะ skill เหี้ยอะไรบังคับใช้ได้เนี่ยเจ้งบ้าปะเนี่ยเฮ้ย ไม่มีเอ็นแลกด้วยนะใช้พลาดอะหมายถึงไอ้ตอนที่เราบังคับใช้อะ อ๋อเรียบร้อย อืม อืมอืมได้ไงไม่รู้แต่มึงตายเพื่อน เออ เออไม่ตายแล้ว knockback ไกลเกิน อึ๊บจูหูไม่โดนวะเฮ้ยโอ้โหวันหนึ่งเอานี่ก่อนเออมาดิ กูรอก่อนเพื่อนใจเย็น อ๋อเรียบร้อย อืมสวยไม่ได้มันไม่มีแหลก อ๋อเรียบร้อยตายเอ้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 ยตายเฮียเอ้ยเอ้ยอะไรเนี่ยเฮียบินไปคนละทางเลยน้อง มาดิน้อง เออเรียบร้อยไม่ตายแต่ผมมีโหมดแล้ว เอ้ยเอ้ยเอ้ยต่อได้ ต่อได้แต่โอ้โหเผลอเปิดโหมดเรียบร้อยช่างเหยเชี่ยจบเกมดีกว่าไปมันจบแล้วเพื่อนมึงยอมแพ้ มึงก็รู้ว่าโหมดเราโหดขนาดไหนน้องเออโอ้โหเอ็นแหลก ไอ้คูปองของฉันนี่แหละโคตรนานเลยแต่ท่านี้กาแตกโกงชิบหายเลยเว้ย โอ้โหเชี่ยว่าใช่เลยว่ะตัวนี้เดี๋ยวผมรอท่าก่อนนึง อ๋ออ๋อก็ว่าอยู่เห็นป่ะผมบอกแล้วหลุดโคตรโกงเลยเนี่ยหลุดมันแบบบินผ่านไปเลยนะครับโคตรโง่เชี่ย skill หลุดมันอะ อ๋อแล้วตายไปเนี่ยเพื่อน มึงตายไปเนี่ยเพื่อน skill สี่ทำลายล้างให้สิ้นซาก แล้วก็ตามด้วยคูปองของกู อะไร โอ้ยโอ้ยร้อนร้อนร้อนชื่อของฉันคือ Ricardo พี่ใหญ่นิ้วกลางให้ชื่อของฉันเป็นสิ่งสุดท้ายในความทรงจำของพวกแกก่อนที่จะตายเลยกันนะ
ได้ป่ะ
มามาทางนี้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 
เฮ้ยสวย เอาไหมเอาไหมมาพี่เอาไหมทำอะไร
อ๋อเห็นแล้วเห็นแล้ว
หายแล้วแล้วไปไงต่อเรา
แล้วก็ทางนี้ไงทางนี้ไอ้ได้ได้ปะวะไอ้กูเริ่มเสียวๆแล้ววะ มาแมตช์สี่นะฮะแมตช์ที่แล้วผมไม่อยากรีเพราะว่าผมรู้ว่าเขาจะแบนอ่ะเออแล้วก็เจอ Ricardo แล้วนะครับชิบหายแล้วเซิร์ฟนี้เซิร์ฟ ping นะผมบอกไว้ก่อนเลย ping ร้อยห้าสิบเลยนะครับไม่รู้จะไหวป่ะนะแต่น่าจะได้อยู่แหละผมรู้วิธีสู้กับ Ricardo แล้วนะครับคือต้องเออเนี่ยเวลานี้อย่าใช้ skill เปิดใส่มันนะครับเออแล้วกูกดไปแล้วไงกดทำไมเนี่ยเทป ไอ้เชี่ยก็รู้ทั้งรู้ว่ามันโอ้โหหมดพอดีชิบหายโอ้โห โอ้โหเพื่อนอย่าต่อโมเป็นโอ้โอ้โหมันต่อเป็นโอ้โหโอ้โหเอ้ยแต่อย่างนี้มันก็ไม่มีหลุดดิอ้าวระวังโดนนะพลาดทีเดียวซีดเลยนะน้อง เออเออเออพลาดทีเดียวมึงซีดเลยนะน้อง บัฟมาแล้วไงอืมมันกดได้ไงเนี่ยเฮ้ยแล้วกูต่อยได้ไงเนี่ย ไม่รู้อ่ะเพื่อนโอ้โหโอ้โหเห็นว่าหลุดโคตรโกงไอ้เชี่ย มันใช้ทะลุตัวแล้วติดเอ็นแลกด้วยนะตะกี้แต่เขาตายแล้วนะครับคือมันควรจะเป็นหลุดแบบพวกแชงคูดแต่มันไม่เป็นอย่างนั้นไงมันทะลุทัวไปเลยอ่ะเหมือนมีไอเฟรมไปเลยอ่ะไอ้ชี้โกงยี่ไหมโอ้โหโอเคอันนี้ผมต้องถอยนะครับ เฮ้ยโอ้โหไม่เป็นไรไม่เป็นไรเขา skill ไม่ได้ เดี๋ยวเดี๋ยวเขา skill ใส่ผมไม่ได้นะครับกินมาดิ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 น้อง อืมอืม เออ อืมอืมอุ้ยไม่ตายเชี่ยแรงนะทำอะไรน้อง เฮ้ยเฮ้ยโอ้โหชิบหายตายวะ โอ้โอ้ยังเว้ยอ๋อเรียบร้อย ทำอะไรเพื่อนอืมอืมกูนี่แหละทำอะไรเว้งหลุดอย่างโกงเลยนี่ เฮ้ย โอ้โหเชี่ย เฮ้ยเอาเอา เอาวะผมว่าไหววะ ผมว่าไหววะไม่กดหลุดละน้องโอ้โหมอกได้เปิดโหมดดีกว่าอย่างนี้เดี๋ยวแพ้โหมดสุดโกงมาแล้วน้องโหมดโคตรโหดอะ เฮ้ยโอเคเดี๋ยวรอรอเขาหลุดหมดก่อนนะครับผมทำอะไรไม่ได้นะเขามีหลุดหลุดแม่งโกงเกินไอ้เชี่ยหลุดโคตรขี้โกงอะ
แกไม่รอดแน่
อ๋อเรียบร้อยคูปองของกู เฮ้ยเฮ้ยโอ้โห โอ้โหเฮียยัง มัน skill knockback ภาษาอะไรของมันวะเฮ้ยโอ้โหกดหลุดกดหลุดอย่างนี้ก็ไปดิเพื่อนรอเชี่ยอะไรล่ะ <laughs> กูแค่ไม่สู้อ่ะบอกค้างน้องรอก่อนรอแป๊บนึงไม่ต้องรีบ ไม่ต้องรีบอืมเรียบร้อยฝันดีครับน้องเออ เฮ้ยเอา kicking โอ้โหลืมมองไม่เป็นไรคูปองของกู ว้ายเฮียเกือบตายโอ้ยรอท่าสองท่าสองมาผมชนะแล้วนะครับไม่ต้องรีบเรียบร้อย เออเรียบร้อยชิบหายเขาได้โหมด เฮ้ยเอาเรียบร้อยมึงตาย เอ้ยตาย
อันนี้คืออะไรลิงอันนี้กรงลิงเหรออันนี้อะไร
โอ้โหอะไร
อะไรเนี่ย
โกงเหี้ยเนี่ยแบบ
เนี่ย
โอ้โหไอ้เหี้ย
เดี๋ยวโอ้
เดี๋ยวเดี๋ยว
เอ้ยเอ้ยเอ้ยอันอันอันนี้คืออันนี้คือไอ้คุณชอบไหมนะ
ยอยากได้เหมือนแบบ
ไปจุ๊บปั๊บปั๊บเฮ้ยเห็นแล้วเจอเจอเจอทางแล้วเจอทางแล้วเส้นทางจัด
ไม่เราอันนี้ไปก่อน
มาฮะแมตช์สุดท้ายแล้วนะครับขี้เกียจเล่นแล้วตอนแรกว่าจะเล่นสักหกตาแต่ไม่ไหวอ่ะมันเจอเซิร์ฟ ping ติดต่อกันแล้วนะครับขี้เกียจเล่นแล้วเชี่ยแถมตัวโดนแบนบ่อยด้วยนะ <laughs> ตัวแบนโคตรด้วยดูโดนแบน ลิ้นเป็นฮีคือตัวมันโดนแบนบ่อยนะฮะแถมคนเนี้ยเขาไม่แบนด้วยนะเพราะว่าเขาจะเล่น Ricardo เหมือนกันยังไงก็ว่าอะไร <laughs> ไม่แบนเขาอยากเล่นนี่เองมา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  Ricardo คน Ricardo เพื่อน ping สองร้อย สามร้อยเลยไม่ใช่สองร้อยไม่เป็นไรเล่นได้เหรอมาดิกดดิไม่กดตายนะไม่กดตายนะเออไม่กดตายนะไม่กดตายนะมันโอ้โหเชี่ยมันไม่ได้อ่ะ เฮ้ยอ๋อ มาดิน้องอืมอืมอุ้ยแรงนะแรงนะโอ้โหกูโดนเหมือนกันว่ะเคาน์เตอร์ว่า เคาน์เตอร์ว่า เคาน์เตอร์อืมเออเรียบร้อยฝันดีครับน้อง เออเออเออ ไอ้โอ้โหเอ็มวันคุมไม่ได้อ่ะอ๋อมาดิน้องมาดิน้องอืมบอกแล้วท่าหลุดมันโกง บอกแล้วท่าหลุดมันโกงไอ้เชี่ยหลบได้ทุกอย่างโคตรโกง skill infinity ของโกโจเขาเป็นแบบเนี้ยไอ้เชี่ยเห็นปะมันบินผ่านไปแบบเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นเลยอย่างโกงไอ้เชี่ย เฮ้ย เฮ้ย โอ้โหกดพร้อมกันถอยถอยถอยไม่ได้ไม่ได้เถียสู้ไม่ได้โอ้โหผมเอ็มวันเช้าเขาอ่ะผมสู้ไม่ได้หรอกผมต้องระวังนะผม ping สามร้อยเลยนะน้อง <laughs> แต่เขาไม่มีหลุดแล้วนะ ยืนนิ่งเหรอยืนนิ่งเขียนเหรอ เขียนอะไรไม่รู้อะแต่ว่าเรียบร้อยน้อง อืม เฮ้ยเอาเอากูติดอะไรเฮ้ยอืมเออเรียบร้อยตายโอ้ยเชี่ย damage มึงบ้าปะเนี่ยเชี่ย damage โคตรแรงเลย buff อะไรเนี่ยเฮ้ย <laughs> ต่อยอย่างแรงอ่ะเฮ้ยโอ้โห เฮ้ยอ๋อโดนอ๋อเรียบร้อยโอ้โหกูนี่แหละโดนเรียบร้อยมาผมว่าผมไหวว่ะคนนี้เขาก็น่าจะได้หมดเหมือนกันอะ ผมเองก็น่าจะได้หมดเหมือนกันโอ้โหดูดิไอ้เชี่ยโคตรโกงหลุดมันอะอ๋อแล้วทำอะไรเพื่อนกูมีหลุดเหมือนกันนะอย่าลืมนะน้อง กูไม่หลุดเหมือนกันนะ โอ้ยตายตายกูยังวะโอ้โหระยะมึงบ้าปะเนี่ยเฮ้ยเอามาดิน้องอืม อ่าต่อยไม่ได้ด้วยอืม อ่าอีกหมัดหนึ่งแล้วอีกหมัดหนึ่งกูหายไปไหนชิบหายแล้ววะผมว่าเขาได้หมดแล้วแน่เลยอะ อ๋อแล้วกูเตะโดนเฮียอะไรวะอ๋ออ๋อคือเฮียอะไรไม่รู้แต่มึงตายเพื่อนไม่เปิดโหมดระวังตายนะน้องอืมเออเออเออสุดยอดไปเลยเซิร์ฟไอ้เชี่ยมัน ping มันเลยไม่โดน เอาทำอะไรอะ โอ้โหสวนไม่ได้ด้วยโคตรติงตองไอ้เชี่ยจริงๆต่อยต่อต่อให้ต่อยไม่โดนมันก็ควรจะมีเอ็นแหลกหน่อยก็ดีนะเดฟไหม มึงดูสภาพตัวมึงด้วยโอ้โหเอ้แล้วทำไมกูพุ่งไม่โดนเนี่ยอ๋อมีหลุด อ๋อคือเฮียอะไรวะอ๋อ คือเฮียอะไรนี่เป็นคนโดนต่อยแต่ผมได้ combo สุดยอดไปเลยวะ ทำอะไรเพื่อนทำอะไรน้อง เออเออสุดยอดไปเลยโอ้โหเดี๋ยวตายโอ้เปิดโหมดดีกว่าไอ้เชี่ยเขามีโหมด โอ้โหโอเคเลยต้องรอโอ้โหโดนหลังอ๋อ อ๋อเรียบร้อยเปิดโหมดสวยมากเป็นหนึ่งนะมันต้องเล่นเหมือนรอสวนอะคือทำอะไรไม่ได้เลยนะครับ อ๋อเรียบร้อยมึงต่อยกูโดนได้ไงอะตะกี้ไอ้เชี่ยบ้าไปเนี่ยแต่กูอยู่อีกฟากหนึ่งของโลกเลยเฮ้ยมาดิ มาดิ เฮ้ย หกสิบ damage อิ่มๆครับน้องเออเรียบร้อยทำอะไรเพื่อนมันมี iframe ลืมหรือเปล่าหืม โอ้โหกาแตก โอ้โหตายว่ะ เอ้ยโอ้โหไม่ตายไม่ตาย ไอ้โอเค โอ้ยแล้วมันเอ็นแหลกอะไรเนี่ยเฮ้ยเอาเรียบร้อย เออเออไม่โดนโอ้โอ้รอก่อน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  เขาน่าจะคูปองของฉันเดี๋ยวผมนะครับส่วนกูก็จะคูปองของกูใส่คืนอ่ะทำกดนะ ชิบหาย ชิบหาย เอ้ามาดิน้อง ว้าย โอ้รีบกดไปไหนน้องกูไม่รีไอ้เหี้ยสามร้อย ping ไปเล่นคนเดียวเลยไปโอเคฮะคลิปนี้ก็มีประมาณนี้แล้วกันนะสำหรับ Ricardo ผมแนะนำว่าให้รีบๆเล่นนะครับก่อนที่มันจะโดน nerf คือยังไงก็โดน nerf อะแต่ผมว่ามันน่าจะโดน nerf ไม่หนักอะฮะตัวนี้ตัวละคร dev ใหม่อะส่วนใหญ่โดน nerf นิดเดียวเองนะครับอย่างบาด็อกอะที่เป็นของ dev ใหม่อะอันนั้นผ่านมาโคตรนานก็ยังเก่งเหมือนเดิมเลยนะครับเพราะงั้นก็นั่นแหละฮะช่างมันเถอะเอาไว้เจอกันคลิปหน้าแล้วกันนะครับ bye